คอแห้งหรือยัง คอแห้งหรือยังคะ ตัวจริงเป็นไงคะหล่อไหมคะ โอ้โห ต้องถามทั้งสองคนก่อนเลยวันนี้ว่าเห็นแฟนคลับมาเต็มโรงภาพยนตร์แบบนี้
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
มาเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อ่ามาดูผมมาดูพวกผมหรือว่า
เอา
มันต้องมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วไหมวะ
มาดูพวกผมหรือมาดูหนัง อ่า
อ๋อมาดูหนัง ฮะ
มาดูเราอ๋อ
มาดูพิธีกรพิธีกร
ไม่
เจอกันนะทุกคนนะ สวัสดีครับไป
ล้อเล่น อ่า
หยอกหยอกหยอกเออ
เป็นไงบ้าง
ดีใจครับดีใจได้มาเจอกับแฟนๆครับ จริงๆ คือช่วงนี้เราได้เจอกันบ่อยเนาะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ของปีนี้เลยครับ
อ่า ก็คือเจอกันบ่อย
ใช่ครับ
อบอุ่นนะเมื่อกี้เดินเข้ามาบอกว่า ถามว่ามามาจากไหนกันมาทำอะไรเขาก็จะบอกว่ามาดูคุณคริสแล้วก็คุณสิงโตโรงสิบสี่ด้วยเราเจอด้านนอก
อ่า
แล้วก็มี inter fan ด้วยฝากทักทาย
ใช่ครับ
inter fan ให้หน่อย
คือคือต้องบอกว่าแฟนคลับตื่นเต้นมาก ที่ได้เจอกับพวกเรา
อ่า
เพราะว่าเมื่อกี้มีคนวิ่งล้มด้วย
<laughs> ตรงไหนอะ
เรียกได้ว่าเสียงดังหันกันมาทั้งโรงเลย ตอนนี้กำลังปฐมพยาบาลอยู่ทางด้านหน้า
จริงเหรอ
เพราะฉะนั้นขยับตัวกันค่อยๆนะครับ
ระวังตัวกันด้วยนะครับ
อ่า
อะไหล่เซ็ตนี้หากันยากแล้ว ไม่ใช่หรอ อ๋อไม่ใช่ ยังไม่ขนาดนั้น อ่า แต่ก็ทักทายทุกคนทักทาย inter fan ด้วยนะครับ international fan
โอเค น่ารักมากเอาล่ะ
ครับ
ทักทายกันแล้วเมื่อกี้รู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยนั่งดูหนังกับแฟนคลับอยู่ด้วยแหละ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถามนิดนึงแล้วกันว่าความรู้สึกหลังจากดูหนังเรื่อง Two for Cat จบเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ในนี้ทุกคนก็น่าจะได้ดูพร้อมกัน
พร้อมกัน
ใช
หมดแล้วใช่ไหมครั่บอ่าปกติแล้วสิงห์เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดู
แนวนี้เท่าไหร่
อ่าแนวโรแมนติกหรือว่าอ่ะประมาณเนี้ยในโรงไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นหนังผีไปเลย
ดราม่า comedy อ่า
หรือไม่ก็แฟนตาซีไปเล
อ่า
อืมไซไฟไปเลย
ยอะไรเงี้ยครับผม ใช่อารมณ์ประมาณนั้น แต่ว่าพอมีโอกาสได้มาดูหนังเรื่องนี้แล้วก็หลาย ๆ ประโยคหลาย ๆ หลาย ๆ ซีนในหนังเรื่องนี้มันมันเป็นความจริงแล้วก็มันมันเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากเจอ
อ่า
อืมมันมันแอบ impact กับตัวเราเหมือนกัน
อ่า
อืม หยิบมา relate กับชีวิตของพวกเราได้ดี
อ่า
เล่าเกี่ยวกับเรื่องการเป็นหนี้เป็นสินได้ตรงจุดมาก
เพราะว่าเราก็เป็นหนี้อยู่
ใช่
<laughs> ล้อเล่น
ไม่ใช่ครับ คือคือต้องบอกว่าจริงๆ ตัวผมเองก็เหมือนพี่สิงห์เลยครับ ถ้าจะเข้าโรงมาเนี่ยไซไฟ
อ่า
บู๊กระหน่ำ
เอ็กไซแบบตื่นเต้นตื่นเต้นอ่า
โอ้โหหนักๆไปเลยหรือออกการ์ตูนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่
ใช่ครับ แต่ว่าพอได้มาดูเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนังมันมีคุณค่าจริงๆ
อืม
เขาบอกเล่าถึงเรื่องราวทั้งความรัก ทั้งเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยครับได้ดีมากๆด้วย
อ่า
แล้วก็จริงๆคิดเองอ่ะไม่ค่อยถนัดการดูหนังที่ไม่ happy ending ตอนท้าย
อ่า
เพราะรู้สึกว่าจะดูแล้วกลับไปบ้านอ่ะถ้าอินปุ๊บแบบจม
สะเทือนใจ
ใช่ใช่แต่อันนี้มันดันแบบไม่ happy ending แต่จบยิ้มได้เว้ย
อ่า
เพราะว่ายิ้มตามพี่ยาย่าเลย พอพี่ยาย่าแบบตอนซีนสุดท้ายพอเขายิ้มออกแล้วแบบมาต้อนรับแขกปุ๊บอ่ะยิ้มด้วยก็ได้
อ่าก็คือในเรื่องราวร้ายๆเขาก็มีเรื่องราวดีๆอยู่ในนั้นด้วยเอาล่ะเพราะฉะนั้นเราอยากจะแบบว่าให้ทั้งสองคนน่ะสมมุติเป็น
ครับผมดีดีครับ ครับผม
character ของพี่ไบร์ทนิดนึงได้ไหมให้สลับกันก็คือคือพี่ไบร์ทเนี่ยเขาเป็นคนทวงหนี้เป็นเจ้าหนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่ไบร์ทเขาก็จะมีวิธีของเขาคือเอาขวดตีหัวบ้างล่ะแจกันตีหัวบ้างล่ะเพื่อที่จะทวงหนี้แต่ว่าเราอ่ะจะให้คุณสองคนสลับกันเป็นทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้คุณจะทวงแบบดุดันก็ได้หรือคุณจะทวงแบบอ้อนๆก็ได้เพื่อจะให้เขาคืนหนี้คุณอ่าพร้อมไหมคะใครจะแบบเป็นเจ้าหนี้ก่อน
ครับ ครับ อ๋อ โห เดี๋ยวผมเป็นเจ้าหนี้ให้ก่อน
โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูซีนที่
อ่า